สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์รัตนทิเบศทุกท่านนะคะ วันนี้มานำเสนอนะคะสำหรับน้องใหม่นะคะลูกค้าที่มองหารถนะคะสวยสภาพดีแล้วก็เอาไปแบบทำเงินได้ด้วยนะคะวันนี้มาต้อนรับเลยสำหรับ TOYOTA REVO นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition 2.4 นะคะตัวนี้น้องเขาจะมีคอกหลังคาเหล็กนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถเนาะเอาไปทำเงินต่อยอดได้นะคะไปขนพงขนผักนะคะ สามารถที่จะแบบเนาะเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะทุกอย่างพร้อมเสริมเพลานะคะเห็นไหมอันนี้คือเรียบร้อยมากนะคะเสริมเพลาเสริมแหนบนะคะใส่แหนบอย่างดีนะตัวนี้นะเกียร์ธรรมดานะคะ 2.4 นะคะเป็นตัว Entry นะคะรถสวย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อันนี้พร้อมใช้งานเลยนะลูกค้า นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่บอกว่ามองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะแล้วก็เอาไปต่อยอดทำเงินได้นะคะขนพงขนผักได้หมดเลยนะคะแล้วก็สำคัญตัวนี้จะเป็นรถปี 2021 ปี 2021 นะคะสำหรับเลขไมล์วิ่งมา61,000 นะคะ 61,000 นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านในก่อน เกียร์ธรรมดานะคะลูกค้ารถสวยสภาพภายในไม่ช้ำ นะคะสำหรับเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนัง สวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลย นะคะสวยสภาพดีพร้อมใช้งาน แล้วก็ข้อสำคัญนะ ลูกค้าซื้อไปนะคะเสริมแหนบเรียบร้อยแล้วนะคะเสริมแหนบใส่เพลาลอยนะคะใส่คอกนะคะ พร้อมใช้งาน เรียกได้ว่านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะคะเอาไปใช้งานขนพงขนผักนะพี่ นะคะเรียกได้ว่าซื้อไปก็ใช้งานได้เลย ห้องเครื่องเห็นไหมใหม่กิ๊บเลย นะคะรถคัดสภาพมานะคะลูกค้า ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูอันนี้จะเป็นแผ่นเพจนะคะ เครื่อง 2.4 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะ รถคัดสภาพมาไม่ได้มีอุบัติเหตุนะคะไม่มีชนมาพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แท้ ระบุในสัญญาชัดเจนนะคะแล้วก็มีใบคุ้มครองให้จากสคบด้วย มั่นใจนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็ข้อสำคัญนะ ตัวนี้นะคะเป็นราคาโปรโมชั่น 479,000 บาท นะคะโปรโมชั่น 479,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้ร้นนะคะ ขอย้ำเลยว่าออกรถที่ร้านเรา0 บาท นะฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการด้วยนะคะสนใจก็ สามารถโทรเข้ามานะคะ 09774 นะคะดูรูปแล้วก็วิดีโอเพิ่มเติมนะคะคลิกไปเลยนะคะ www.sahayanyon.com นะคะเราจะมีรูปแล้วก็วิดีโอทุกคันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ